สวัสดีค่ะ พบกับครูวีนัสอีกครั้งนะคะ กับคลิปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อบริเวณหน้าแขนกัน หน้าแขนตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่ากล้ามเนื้อไบเซปเอาไว้ทำอะไรบ้าง เห็นไหมคะ บางครั้งเวลาเราไปตลาดเราก็จะเอากระเป๋าใช่ไหมคะ ห้อยไว้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่จะต้องใช้ไบเซปและกล้ามเนื้อที่ช่วยในการงอข้อศอกนะคะ งอข้อศอกมีงอแล้วก็ต้องมีเหยียด เดี๋ยวมีท่าเหยียดข้อศอก เพื่อฝึกการใช้ข้อศอกด้วย แล้วก็การโฮท่าแบบนี้ก็ต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาฝึกกันค่ะ ท่านี้นะคะ ใช้อุปกรณ์นะคะ ได้สองอย่าง ใช้ได้ทั้งตัวยางนะคะ เป็นยางเส้นยาวแล้วก็บาง เน้นว่าระดับเบาๆถึงปานกลางเท่านั้นพอ หรือจะใช้ขวดน้ำก็ได้ค่ะ ขวดน้ำนี้นะคะ หกร้อยมิล น้ำหนักก็ประมาณ หกร้อย กรัมนิดๆนะคะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าใช้เบาๆไปแล้ว มันเบาเกินไป ให้เพิ่มจำนวนครั้ง หรือเพิ่มจำนวนน้ำหนักค่อยๆเพิ่มนะคะ อย่าเพิ่มทีเดียวเยอะๆ รู้ตัวเอง แล้วก็คอยสังเกตร่างกายตัวเอง การออกกำลังกายต้องไม่ทำให้เจ็บนะคะ เริ่มจากยางเส้นยาวค่ะ ใช้เท้าเหยียบไว้นะคะ โดยที่ประมาณกึ่งกลาง จะไม่กลางก็ได้ แต่ไม่เป็นไร แต่เวลาที่เราจับยางขึ้นมาให้รู้สึกว่าตัวยางเนี่ยมีน้ำหนักที่มันเท่ากัน จากตรงนี้ค่ะ เอามือเอาข้อศอกนะคะ วางไว้ที่ข้างๆเอว แล้วหุบแขนเข้ามา แขนควรตรงกับหัวไหล่นะคะ จากนั้นหงายข้อมือค่ะ แล้วดึงแขนเข้ามาที่หัวไหล่ แล้วดึง หายใจเข้า หายใจออกแล้วดึง หายใจเข้า หายใจออกแล้วดึง ออกดึง เดี๋ยวจะทำด้านข้างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตั้งข้อศอกให้เป็น เก้าสิบ องศาดูจากเส้นข้างแขนของนัดได้เลยนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขน หายใจออกดึงขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขน หายใจออกดึงขึ้นมา ลอง reverse ลมหายใจกันนะคะ หายใจเข้าหนึ่งที ออกก่อนหนึ่งที หายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกผ่อนลงไป หายใจเข้ายกค่ะ หายใจออกผ่อนลงไป หายใจเข้ายก ออกผ่อนค่ะ ทำแบบนี้สักสิบครั้งนะคะ เข้ายก ออกผ่อนค่ะ อีกสักครั้งนะคะ ขยับมาใกล้ๆให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูใกล้ๆค่ะ เวลาเราทำนะคะ ดูหน้าท้องนะคะ เก็บหน้าท้องค่ะ บีบก้นนิดนึง แขม่วท้อง ขมิบก้นเข้าไป ยืนตัวตรง ปล่อยแขนลงหายใจเข้า หายใจออกดึงขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องเพิ่มอีกนิดนึงแล้วดึงขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ออกแล้วดึงขึ้นมา สองสามครั้งค่ะ ออกแล้วดึง ใช้ค่ะ แล้วดึงขึ้นมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปลองใช้ขวดน้ำนะคะ ทำต่อเนื่องได้ แล้วทำตามได้ค่ะ ยกขึ้นมา หายใจออก หายใจเข้าลงค่ะ หายใจออกยกค่ะ เข้า ออก เข้า ออกค่ะ อีกสักครั้งค่ะ ออกค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ ติดตามกับการใช้กล้ามเนื้อที่ใช้งอข้อศอกและเหยียดข้อศอกกันค่ะ